ไม่ปล่อยให้แฟนๆรอนานเลยทีเดียวค่ะ ล่าสุดปล่อยซิงเกิลใหม่ฉลองสังกัดใหม่อีกด้วยสำหรับนักร้องสาวผิวเข้ม ฟิล์ม ณรินทร์ทิพย์ค่ะ
ฟิล์มก็มีซิงเกิลใหม่นะคะกับบ้านใหม่นะคะ ตอนนี้ฟิล์มก็ย้ายบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มา อยู่ที่บริษัท มิวสิคดี เอ็นเตอร์เทนเม้นท์ นะคะ แล้วก็วันนี้ก็มี music แรกนะคะ มาให้แฟนเพลงได้ฟังได้ชมกันแล้ว นั่นก็คือยอมเธอหมดแต่งดนอกใจค่ะ
ยอมเธอทั้งหมดแต่งดนอกใจ มันทนไม่ไหวงอให้เธอปิดหูปิดตา ยอมเธอทั้งหมดก็รักเธอนี่นา โปรดกรุณา หาหารักฉันคนเดียวได้ไหม
เพลงนี้นะคะก็เป็นตัวแทนของผู้หญิงที่มีแฟนนะคะ แล้วก็ยอมทุกอย่างอยากแบบอยากทำอะไรจะไปไหนจะ ยังไงอะไรคือได้หมดแต่ขอแค่อย่างเดียวก็คือว่าเรื่องนอกใจหรือว่าเรื่องมีคนอื่นนะคะ ผู้หญิงร้อยทั้งร้อยนะคะ รับเรื่องนี้ไม่ได้แน่นอน ก็ไม่ถึงกับร้ายมากนะคะ เพราะว่าเพลงที่ผ่านๆมาเนี่ยหลายคนทราบว่าฟิล์มเขียนมาจากชีวิตจริงทุกเพลงเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกำเนิดนางมารร้ายผู้หญิงไม่ร้ายถ้าผู้ชายไม่เลวนะคะค่ะทุกเพลงก็จะเขียนมาจากชีวิตจริงหมดเลย แต่ว่าเพลงนี้เนี่ยเอ่อมองในสังคมว่าความรักเนี่ยมันมีหลายรูปแบบ เรามายืนยืนณจุดนี้แล้วก็เราเคยเป็นทั้งผู้ถูกกระทำและผู้ที่กระทำเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยณวันนี้เนี่ยอยากจะยืนทั้งสองฝั่งก็คือทั้งเป็นผู้ที่ ความรู้สึกของคนที่กระทำและความรู้สึกของคนที่โดนกระทำ มิวสิคดี เอ็นเตอร์เทนเมนต์ ให้การต้อนรับที่ดีมาก แล้วก็ ให้ความใส่ใจทุกรายละเอียดของฟิล์มตั้งแต่หัวจรดเท้าตั้งแต่เรื่องเพลงเรื่องเสื้อผ้าแล้วก็ทุกอย่างเลย มีความรู้สึกว่าใส่ใจแล้วก็ตั้งใจที่จะทำงานให้เรามากก็รู้สึกอบอุ่นมากๆค่ะ สามารถติดตามนะคะเพลงนี้ได้นะคะทางช่อง มิวสิคดี เอ็นเตอร์เทนเมนต์ นะคะ แล้วก็แฟนเพจ มิวสิคดี เอ็นเตอร์เทนเมนต์ แล้วก็ Facebook ของฟิล์มเองนะคะ ณรินทร์ทิพย์ ท้าวเพชรคงนะคะ ก็ search เข้าไปจะบอกว่าจะมีของมาแจกอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ ก็ลองติดตามกันดูว่าเผื่ออาจจะเป็นผู้โชคดีได้รับของรางวัลติดไม้ติดมือกันไปค่ะ
ใครที่กำลังคิดถึงเสียงร้องของสาวฟิล์มอยู่แล้วก็ไปหาฟังกันได้แล้วค่ะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่ง